โอเคครับก็มาอยู่กับผมมิสเตอร์ซียูนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในวอร์คลาส5ครับ ซึ่งไอ้เหี้ย ดาบกับหมอแม่งไม่ส่งดอกกุหลาบให้หมอบ้าง โอเคได้300มาแล้ว นะเลือด 6,000 เลยดาบโอ้วันนี้มี buff นะฮะ เยี่ยมไม่ได้ตีกันไม่มี buff โกรธอย่างเงี้ย ไม่มีเพิ่มโกรธ กูนักเลงฆ่าหมอเคยเห็นไหมนักเลงฆ่าหมอ ปาดนักเลงฆ่าหมอ โคโลฟีนเอาลงไหมเนี่ย ทำไมตีไม่ตีกันนะ ทำไมตีโคโลฟีนไม่ได้อ๋อตายเฉยใครตีตาย แฟนฉันล่ำบึกวันนี้รู้สึกว่าไม่ถึกนะเมื่อวานถึกมากเมื่อวานถึกมากถึกทำไม ไม่รู้เหมือนกันเมื่อวานโอ้ยเหี้ยหมุนกูแรง หมุนกูดอกละ 3,000 บักอีกแล้วเหรอ กูเห็นมึงนั่นแหละบักโคโลฟีนแม่งกูตีไม่ได้คนอื่นตีได้แม่งงงเลย กูดูไม่เห็นนะ อ้าวแม่งโคโลฟีนเกิดอะไรขึ้น ไอแฟนฉันล่ำบึกแฟนฉันล่ำบึก โคโลฟีนแม่งตีไม่ได้จริงด้วย ปาด ไม่ได้สักตัวแม่ง3ตาย3แล้ว กูยืนหล่อล่อตีนโอ้โหแม่งทวนตีแรง โอ้โหกำลังนั่งสมาธิโชว์ power เลยเนี่ย จังหวะนี้โอ้โหไอ้เจ้าวุฒมาแล้วเจ้าวุฒมาแล้วกูหนีก่อนนะฮะ skill หวีในคาเซียน ตอนนี้คา3ก็เด้งไปเรียบร้อยแล้ว เฮียเดี๋ยวยังไม่ให้เตรียมตัวลงไงคา3ยังไม่พร้อมที่จะลงอ่ะ ยาฮูยาฮูเหรอยาฮูแฟนฉันลำบึกลำบึกเลยลำอ้าวแม่งทำไมมันชอบเปลี่ยนตัวเองวะ โหดจังวิ่งตีหมอ วิ่งตีหมอกูโหดจัง โหดจังวิ่งตีหมอกูตีใครไม่ตายเลยโอ้โหแม่งมันยืนงงในดงตีนไม่มีใครมาช่วยตีเลยฮะ เก๊กกูยังไม่มีเลยเนี่ย จังหวะนี้คาท่าต่อนะครับ ไม่ อีนี่ก็วิ่งจังฮะ มึงหยุดหน่อยมึงหยุดให้กูตีหน่อย อีดอกเอ้ยตายซะงั้น อ๋อแม่งตัวมันอยู่ไหนวะ โอ้ แม่งกูยืนรอตรงนี้ดีกว่า ชีวิตแม่งเลวร้าย โอ้โหมากันเป็นดงตีนนะจังหวะนี้ ไม่ไหวจะเคลียร์ธรรมะเยอะ จังหวะนี้ไม่อยากให้ตัวเซียนเด้งครับพยายามใช้ skill ตัวเซียนให้บ่อยที่สุด ถี่ที่สุดก็ว่าได้นะฮะ เฮ้ย นินตัวนั้น bug เหรอวะ ทำไมไม่เห็นชื่อ ไปไหนแล้ว นี่นินเมื่อกี้ แม่งกูตายเยอะจังเนี่ย6,200เลย ไอ้นิน โอ้โหตีนินไม่เข้า เอาแม่ง ตีตัวไม่ตายกูเกลียดตีกูตีตัวที่น่าจะตีตาย น่าจะตีตายอ่ะ เอาตัวนี้อยู่ไหนวะ ใน5ตาย5โอ้โหดร้ายจริงๆ3,000เลยโอ้ตีกูมากไป ตีกูตีไม่ทัน เนี่ย ก็โดดมาหากูกูก็จัดให้สักหนึ่งดอก นิน จัดให้สักหนึ่งดอก หมอหมอหมอ หมอ ไหนวะ จัดให้หนึ่งดอก จัดให้หนึ่งดอก จัดอีกดอก นายโยฮะยาโยฮะ จัดหนึ่งดอก หลบเก่งจังนะมึง จัดให้หนึ่งดอก อย่าช่วยมันดิ ธนูไม่ช่วยมึงตาย เออธนูไม่ช่วยมึงตายเอี้ย ธนูแม่งยิงที500 โอ้ยตายแง่งเอ้ยโอ้ เสียดาย กำลังมันเลยเนี่ยกำลังมันเลยเนี่ย หลายคนอยากเห็นมาก ICU กดยาลงวอเนี่ยนะ กูไม่กดแม่ง11ตัวเมื่อกี้กูไม่ได้ฆ่าใครจังหวะนี้กูขอไล่ล่าบ้างอ้าวมันหายไปไหนวะ แฟนฉันล่ำบึกแฟนฉันล่ำบึกกูกระคึกจะตบมึง ดักรอแม่งตรงนี้แหละ อ๋อไม่ได้ไปซะแล้ว นะจังหวะนี้เอายังไงเอายังไงเอายังไง ธนูร้อยหลา กูขี้เกียจตีจอมทัพแม่งไม่ไหวอะ นอนน้อย นอนน้อยนอนชาเขียวจิมมี่โจใจ จังหวะนี้นะฮะจังหวะนี้ไปไหนดี12ตาย7ตายเยอะแล้วเนี่ย ดวนหน่อยดับแม่งไม่ดวนว่ะไม่ดวนไม่ดวนไม่เอานักเลงไม่เอาว่ะ โอ้โห ดักตีมันว่ะ อ๋อแม่งคาเซียนกูก็ตายรัวๆแล้วเนี่ย ต้องเกิดมาใช้ skill บ้างแล้วเนี่ย เดี๋ยวได้เรื่อง เดี๋ยวหลุดกูเศร้าใจ เฮ้ยทำชนะอยู่นี่ว่าคาเซียนเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้ย วิ่งเร็วไม่ได้จังหวะนี้เลวร้ายมาก นอนชาเขียวจิมมี่โจใจโกรธเหรอโกรธเหรออ้าวชาร์จตายเลย เฮ้ยมีนินอยู่บ้านเรา มีนินอยู่บ้านเราฮะมีนินอยู่บ้านเรา ตายแล้วอ่ะ โอ้นักเลงเฝ้าบ้านกลัวอะไร เฮ้ยจอมทัพแม่งวิ่งสวนกันอีกแล้ว นี่ อย่าตีโอ้ยตายเลยเนี่ย เขาชาร์จได้ไง เนี่ยเราไม่มียุงไม่มียามีแค่ยานี่แหละ บัฟก็ไม่มีวันนี้โหดร้ายจริง เอ๊ะแม่งไปไหนหมดวะ อีดอก ชวนกูวิ่งเหรอมึง เสียเวลาแม่งตรงนี้ก็แม่ง ตรงนี้แม่งมันเฝ้ากันเป็นดงอะ ถุงแก๊สก็ยืนเฝ้าแบบสบายอะลาอุลาเลยเนี่ย โอ้โห50 กว่าแล้ว บ้านเราก็แม่งแบบเฝ้ากันหนักหน่วงเหมือนกัน โอ้นินมันหลบหลีก ไม่ได้ฆ่าใครเลยนะตอนนี้ ฆ่ายากฮะ ตัวถึกมากกว่าตัวไม่ถึกสิ ปัญหาโลกแตก นี่ถ้ากูเดินไปแม่งดงตีนนะฮะตรงนั้น ดงตีนจริงๆ ชาร์จ นิน ชาร์จ ชาร์จ โอ้ยตายเลยนินชาร์จใส่ ไปทวน คิดว่าจะรอดเหรอ คิดว่าจะรอดเหรอ แม่งตัวไหนไม่มียาเนี่ยแบบกูตีแบบชิวๆอะแต่ตัวไหนมียาเนี่ยกูตีแม่งตีให้ตายแม่งกูเนี่ยแหละตายแม่งโดนลุมตาย คิดว่าจะรอดเหรอ เก็บเด็กครับจังหวะนี้โอเคจบไปแล้วนะสำหรับคาท่านะครับผม อาธรรมชนะแม่งชนะได้ไงวะ แม่ง ก็เล่นแม่งตีนูกับหมอกูชิบหายหมด ไม่ชนะพวกเนี่ยสองตัวนี้ลงอะ ชนะพวกถุงเก็บลงมากกว่านะถุงเก็บ นะถุงเก็บลง โอเคกลับมานั่งสมาธิตามเดิม นะ คือแบบจบวอแม่งมานั่งโม้กันที่แบบอะไรวะนะมานั่งพูดคุยกันที่ตลาดเงินแม่งไม่มีครับ คือไปจบถึงแม่งวิ่งไปNPC แล้วออกเกมเฉยเนี่ย ชีวิตแม่งโหดร้ายอ่ะเนี่ย นะอย่างผมเนี่ยจบวอแม่งไปไหนนี่ครับยืนเป็นคอลเลกชัน นี่สบายอุลากันเลยทีเดียวนะยืนเป็นคอลเลกชันนะ อีกตัวยังไม่จบนะฮะตัวฮันกวางครับยังไม่จบ นี่กด buff เล่นนะฮะเจ๊กหมดพอดีเหลือหมดนานแล้วไม่รู้หมดนานแล้ว มีเหรียญอยู่ 2,000 กว่า ถ้ากดมันจะได้ถึงแสนไหมเนี่ย มันจะได้ 400,000 1.5 กับอีก 50,000 โอ้ยยาวนาน นะจะมีแสงฟิงฟังฟิงฟังอะไรก็ประมาณนั้นนะฮะ นะฮะผม นะชิวๆขำๆนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็คงต้องลาไปก่อนกับผม MRiseeyou ไว้เจอกันคลิปหน้าเมื่อชาติต้องการอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันได้นะครับ